คุณชาย นอนทำอะไร กินผ้าคีริ้ว เอ้า คุณหญิง คุณหญิงใบหม่อน คุณจะไม่ลงข้างล่างใช่ไหมคะ คุณหญิงใบหม่อนคะ คุณได้ที่นอนใหม่แล้วเหรอ โอ้ได้เตียงนอนใหม่แล้ว โอ้ยได้เตียงนอนใหม่แล้ว อะยังไงอะยังไงหนึ่ง เอาไม่ได้ถ่ายรูปให้นะเฉยๆ อะเก๊กสวยดิสิเก๊กสวยดิสิทำยังไงน่ารักทำยังไง อ่ะหนึ่ง สอง เขาไม่ได้ถ่ายรูปเขานับเฉยๆ อ่ะเอียงข้างเหรอเอียงข้างเหรออ่ะเอียงข้างนิดนึงเอียงข้างนิดนึงค่ะเอียงข้างไหนเอาข้างไหน เอาข้างไหนคะ อ่ะแล้วแต่ไม่ลงนะ ไม่ลงก็จะนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะนอนเลยค่ะนอนเลยค่ะไม่กลัวแล้วค่ะขอโทษค่ะ แม่ไม่กลัวแล้วค่ะหนูนอนเลยหนูเล่นของหนูเลย นั่น เขาเล่นกันอยู่ข้างล่างนั่น ตัวเองขึ้นไปนั่งอยู่ทำไมอยู่ข้างบนอะ ลงมาเล่นกับเขาเร็วอยู่ข้างล่างเร็ว คนสวย ค่ะ ค่ะ